สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับ ในเกมใหม่นะครับ เกมชื่อว่า KAMI นะครับ เกมนี้เนี่ยมีอยู่ในมือถือด้วยนะฮะ มือถือในระบบiOS และ Android ด้วยนะฮะ อันนี้แต่ผมเพิ่งไปเจอมาใน Steam เนาะ ราคาไม่แพงนะครับ 25 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 25 บาท แล้วก็ถือเป็นเกมอินดี้ที่เล่นฆ่าเวลาได้ดีนะฮะ ผมลองเล่นดู ในช่วง 9 ด่านแรกไปแล้วเนี่ย 12% ที่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ผมลองเล่นดูแล้ว โอเค แต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นซ้ำนะครับ ก็จะได้ลองคิดตามกันดูครับ ผมก็เล่นไปสักพักนะฮะ ก็ไม่สามารถจำได้จริงครับ ว่ากดอะไรไปบ้าง โอเคนะฮะ เรามาลองเล่นกันเลยฮะ Classic Puzzle นะครับ ด่านนี้ผมเล่นไปแล้วนะ ฮะ อันนี้ยังไม่ได้เริ่มนะครับ แต่เดี๋ยวจะเล่นอันนี้ซ้ำก่อน จะเล่นให้ดูก่อนนะครับ โอเค นะครับ เริ่มด่านแรกของเขาเลย ง่ายๆ เกมของเขาเนี่ยไม่ยากนะครับ simple มากๆ ก็คือทำให้ หน้ากระดาษทั้งหมด 1 หน้าเนี่ยฮะ เป็นสีเดียวกัน เขาจะมีจำนวนคลิกมาให้นะครับ ทางด้านขวามือนะฮะ เห็นไหมครับ ด่าน A1 นะ อันนี้ก็จะเป็น 0/1 ก็คือจำนวนคลิกนะครับ ได้กี่ครั้งก็จะมี hint ให้ใช้ มี restart มีกับหน้า home นะครับ ง่ายๆนะฮะ จะเอาสีแดงหรือเอาสีน้ำตาลก็ได้เลือกเอาเลย อันนี้ง่ายมาก โอเคฮะ พอจะเข้าใจหลักการของเกมง่ายๆแล้วใช่ไหมครับ โอเคนะ อันนี้นะครับมาต่อกันเลย ก็ สีแดงแล้วกันเนาะ ก็ผ่านไปแบบง่ายๆนะครับ ด่าน 3 นะครับ อันนี้ให้ 2 คลิกนะครับ ว่าจะเอา แบบไหนนะฮะ ก็ ต้องเปลี่ยนสีน้ำตาลเป็นสีแดง สีแดงเป็นสีเขียว เขียวหรือฟ้า เอาเป็นฟ้าน้ำทะเลแล้วกันเนาะ โอเคครับ ก็ผ่านไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะเป็น 3 คลิก ยังไงนะ 1 2 แล้วก็3 นะครับ โอเค ครบเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมจะไปอย่างเร็วนิดนึงนะครับ เพราะไม่อยากให้เสียเวลานะครับ ด่านนี้ 5 คลิกนะฮะ จะยากหน่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจำได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว ขอ ลองดูแล้วกันนะ ฮะ 1 2 3 4 5 2 3 2 3 4 5เอ้ยยังไงนะ1 2 3 4เดี๋ยวนะฮะอันนี้ออกก่อน3อีก2คลิก ตายแล้วเล่นเองด้วยจำไม่ได้อีกนะฮะ ไม่ได้ครับ อันนี้ก่อน ปึ๊บ เนี่ย2 3 4 5ไม่ได้ เฮ้ย เล่นเองจริงป่าวะเนี่ย ยังไม่ได้อ่ะ เอ้ย ลืมได้ไงวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว โอเคนะ นี่ไง โอเคนะครับได้แล้ว <laughs> งงเองนะ เล่นเองงงเอง โอเคครับ มาต่อกันเลยนะฮะด่านนี้ ด่านนี้น่าจะเป็นสี ฟ้าหรือเปล่า ไม่สิ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ ลองดูก่อน สีเขียวโอ้ยฟ้าแล้วกัน สับสน3คลิก อันนี้เปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วก็เปลี่ยนหมดเป็นสีแดง โอเคนะฮะด่านนี้โอ้เสียเลยเมื่อกี้ โอ้มาซะอย่างดีเล่นแล้วด้วยนะฮะเล่นไปแล้วด้วย โอเคมาด่านนี้นะครับ ด่านที่7 เนี่ย ปึ๊บ โอเคนะครับ อีก2คลิก ยังไง เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ นี่ แบบนี้ ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ ด่านที่7ผ่านไปอย่างง่ายดาย โอเคต่อไป ด่านที่8นะครับ ด่านนี้ผมว่าน่าจะต้องเป็นสีแดงนะ โอ้ ใช่ไหม คงต้องใช่แหละครับเล่นจริงๆก็เล่นแล้วแต่ นึกไม่ออกอ่ะ <laughs> เห็นสีแดง3อันตรงกลางนี่คือถ้าเราคลิกก็จะเสียไป3คลิกเลย เดี๋ยวนะฮะ เปลี่ยนอันนี้ นี่เป็นสีน้ำตาล เราเปลี่ยนสีน้ำตาลเป็นสีเขียว3โอเคได้เลย ฟึบ โอเคนะครับผ่านแล้วด่าน8นะฮะ โอเคครับมาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วด่านที่9ครับ ยังไงล่ะนะ เอา เขียวก่อนตรงนี้ แล้ว ตรงนี้ โอ้โห3คลิกอะ ไม่ได้ครับ ว่าต้องเปลี่ยนอันนี้ก่อนเป็นสีน้ำตาล ขออภัยนี้จำไม่ได้จริง นี่เป็นสีแดง ได้แล้วครับได้แล้ว ก็เปลี่ยนนี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า โอเคนะครับจบไปแล้ว9ด่านอย่างรวดเร็ว ก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับเกม แนว puzzle นะฮะก็ลองดูนะครับมีหลายด่านให้ดูนะครับแต่ว่าคลิกไปไม่ได้อันนี้เท่าที่เห็นก็ยังยากอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะกลับไปให้ดูนะผมเจอของเขาอยู่ อันหนึ่งเป็นพรีเมียมนะครับ อันนี้ก็ ดูไม่เท่าไหร่นะแต่ดูอันนี้สิครับ นี่ฮะ ตาลายนะไอ้นี่ไม่พอยังทำตาลายต่างหากนะครับ คือไม่รู้ อะไรยังไงของเขาเนี่ย ก็ได้3คลิกอะไรอย่างนี้ ขอยังไว้คราวหน้าแล้วกันนะฮะ โอเคเกมก็น่ารักดีครับ ก็ สดใสใช้ความคิดนะ ผมสนับสนุนให้ คนไทยใช้สมองนะครับ ในการ เล่นเกมนะฮะ ฝึกพัฒนาตัวเองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ